ตัวนี้ออนไลน์อยู่ปกติเลย สามารถควบคุมได้ เนี่ย เอาไว้ดูสวนนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการแชร์กล้องวงจรปิดฟรีอินเทอร์เน็ตตลอดอายุการใช้งานตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะ วิธีทำยังไงไปดูกันเลยครับ ตัวที่จะมาแชร์จะเป็นตัวที่สวนหลังบ้านครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ออนไลน์อยู่ปกติเลย สามารถควบคุมได้ เนี่ย เอาไว้ดูสวนนะครับ คือมันมีข้อดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องทำไฟนี่แหละ อินเทอร์เน็ตก็ไม่ต้องมีในสวนแบบนี้ไม่มีไฟฟ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตแน่นอนครับ คือเราสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเซตออนไลน์ให้เรียบร้อยก่อนให้ดูกล้องได้แบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต้องดูกล้องวงจรปิดได้ก่อนถึงจะแชร์ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาครับให้เตรียมเครื่องที่เราต้องการจะแชร์เลย ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Tuya Smart ให้เรียบร้อยครับ ส่วนเงื่อนไขวิธีการแชร์นะครับสองเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องหลัก ส่วนเครื่องนี้เป็นเครื่องที่เราจะแชร์จากเครื่องนี้ไปให้เครื่องนี้นะครับ จะต้องเป็นคนละบัญชีกันนะครับ สังเกตอีเมลนะ เนี่ย คนละอีเมลกันนะครับ ในการสมัครก็คือต้องสมัครสมาชิกสองรอบนั่นเองครับ วิธีการแชร์ครับ ให้เข้าไปที่กล้องตัวนั้นก่อนนะครับ กดเข้าอุปกรณ์ไปก่อนเลย กดเข้าอุปกรณ์ไปจะเจอหน้าที่ว่าดูกล้องภาพสดนะครับ ให้เราเข้าไปที่มุมขวาบนครับ จุดไข่ปลา ต่อมาครับ ให้เข้าไปที่แชร์อุปกรณ์ลูกศรสีเหลืองครับ มาเจอหน้านี้ให้กดไปที่ Tuya Account ครับเขาจะมีให้กรอกหมายเลขบัญชีครับ ให้เรากรอกอีเมลไปเลย กรอกอีเมลของเครื่องที่เราต้องการจะแชร์ให้ถูกต้องครับพิมพ์ถูกแล้วกดเสร็จสมบูรณ์ครับ แล้วกดไปดู Account อีกหนึ่งรอบครับ เราแชร์ไปยัง Account นี้นะครับ ต่อมาให้กลับมาดูเครื่องที่เราเตรียมที่ว่าจะรับการแชร์ไว้นะครับ มาแล้วโผล่ขึ้นมาวับเลยนะครับ กล้องกล้องตัวนี้อย่างที่ผมบอกก็ติดไว้ในสวนนะอ้าวนี่ ดูได้แล้วครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถดูกล้องวงจรปิด ได้พร้อมกันหลายๆเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสองเครื่องสามเครื่องสี่เครื่องดูได้หมดนะครับ สามารถควบคุมได้เลย แค่นี้เองวิธีการแชร์ครับ แชร์จาก iOS ไป Android ได้ซ้ำเห็นไหมครับว่าวิธีการแชร์ไม่ยากเลยครับ เพื่อนๆท่านใดอยากแชร์กล้องวงจรปิดไปให้แฟนให้เพื่อนให้ใครดูก็ลองไปทำตามวิธีที่ผมบอกดูนะครับทำได้ง่ายๆไม่ยากครับ